แฟนรอชม กวินจ่อยึดมือหนึ่งกูซึงยุนแบบนี้
เพราะ เป็น
กวิน ธรรมสัจจานันท์ทวารชาวไทยจ่อยึดมือหนึ่งของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโร
นาย
เหตุเพราะกูซึงยุนนายด่านเกาหลีใต้ป่วยเป็นต่อมไทรอยด์อักเสบ หลังจากที่กวิน ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยได้ย้ายไปร่วมทีมกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรในเจลีกญี่ปุ่นและได้อยู่ร่วมซ้อมมาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ล่าสุดมีรายงานว่ากวิน ธรรมสัจจานันท์เตรียมที่จะได้ยึดเป็นมือหนึ่งของทีมแล้ว เนื่องจากผู้รักษาประตูตัวหลักของทีมอย่างกูซึงยุนนายด่านชาวเกาหลีใต้มีอาการป่วยเป็นต่อมไทรอยด์อักเสบทำให้ต้องพักรักษาตัวอยู่ในตอนนี้ ส่งผลให้ในเกมเจลีกนัดต่อไปที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรจะบุกไปเยือนโออิตะทินิตะในวันที่ สี่ เมษายน หกสาม ที่สนามโออิตะแบงค์โดม เวลา สิบสอง นาฬิกากวิน ธรรมสัจจานันท์อาจจะได้ลงเฝ้าเสาเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง เนื่องจากมีผลงานการฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมและอาจจะดีกว่านายทวารอีกสองคน อย่างทาคาโนริ สุกิโนะ ผู้รักษาประตูวัย สามสิบห้า ปี กับชุนตะ อวากะ ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบห้า ปี ทางนี้กวิน ธรรมสัจจานันท์ในวัย สามสิบ ปี ย้ายจากทีม โอ เอช ลูเวน ในลีกเบลเยียม มาร่วมทีมกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล